โอเคครับ มาดูตำแหน่งในกิฟฟารีนนะครับ เมื่อเราสมัครสมาชิกกิฟฟารีนแล้วเนี่ยตำแหน่งที่เราสมัครเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Star นะครับ หรือเรียกกันย่อๆว่าเป็นตัว SR นะครับ ซึ่งตำแหน่ง Star เนี่ยจะยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการคิดคำนวณรายได้นะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการ คุ้มครองประกันอุบัติเหตุจากบริษัทนะครับ เราได้ซื้อสินค้าราคาทุนอย่างเดียวนะครับ จนกว่าเราจะขึ้นตำแหน่งแรก ของการคิดคำนวณรายได้ก่อนนั่นคือตำแหน่ง Bronze Star นั่นเองนะครับหรือเราเรียกย่อๆว่าเป็นตัว BS นะครับตำแหน่ง Bronze Star เนี่ยคุณสมบัติของคนที่จะขึ้นตำแหน่ง Bronze Star คือมียอดธุรกิจ ทั้งทีมนะครับรวมทั้งทีม คำว่ารวมทั้งทีมก็คือตั้งแต่ตัวเรานะครับบวก downline เรา สมมุติว่าเราคือ A แล้วก็มี B C D นะครับเป็น downline เรานะครับยอดตรงนี้นะครับตั้งแต่ A B C D รวมกันตรงนี้นะครับถึง 1,500 PV เนี่ยก็จะทำให้ A เนี่ย นะครับรวมถึง A 1,500 PV เนี่ยก็ทำให้ A ขึ้นตำแหน่ง Bronze Star นะคือหรือทำให้ตัวเราขึ้นตำแหน่ง Bronze Star ได้นะครับหรือเราอาจจะสมัครปุ๊บซื้อ 1,500 PV ปั๊บนะครับเราก็จะเป็น Bronze Star ทันทีทันใดนะครับนะฮะไม่ต้องมีองค์กรก็ได้นะครับซื้อเองก็ได้ 1,500 PV นะครับเมื่อเราเป็น มียอดถึง 1,500 PV แล้วเนี่ยบริษัทก็จะ ปรับตำแหน่งให้เราเป็น Bronze Star นะครับซึ่ง <coughs> ยอด 1,500 PV นี้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทีเดียวนะครับอย่างเช่นว่าเราสมัครวันนี้เราอาจจะซื้อ 500 PV นะครับ500 บาทครับ วันมะรืนไปซื้ออีก 1,000 หรืออีก 500 ก็ได้อีกวันถัดไปนะครับซื้ออีก 500 ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องไป ซื้อภายในบิลเดียวนะครับยอด ใน 1 บิล กี่บาทก็ได้กี่ PV ก็ได้นะครับรวมกันขอให้ถึง 1,500 PV นะครับเราก็จะเป็นตำแหน่ง Bronze Star นั่นเองนะครับเมื่อเราเป็น Bronze Star แล้วเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในการคิดคำนวณรายได้จากยอดตัวเราซื้อบวกยอดทีมเราซื้อตรงนี้คิดเงินปันผลคืนให้เรา 10% นะครับมียอดอยู่เท่าไหร่ก็คูณ 10% นะครับ ตรงนี้ในเดือนต่อๆไปเราก็จะได้ 10% ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิในการคุ้มครองประกันอุบัติเหตุนะครับมูลค่า 120,000 บาทนะครับเป็นการคุ้มครอง กรณีทุพพลภาพหรือเสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุนะครับ เป็นค่าสินไหมทดแทนนะครับไม่สามารถเบิกเป็นค่ารักษาพยาบาลได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้ามีผู้สมัครหลักและผู้สมัครร่วม2คนเนี่ยทั้ง2คนก็จะได้ประกันคุ้มครองคนละนะครับคนละ 120,000 บาทนั่นเองนะครับโอเคนะฮะนี่คือตำแหน่งแรก Bronze Star ก่อนนะครับตำแหน่งต่อไปครับก็คือตำแหน่ง Silver Star นะครับคุณสมบัติของคนที่จะขึ้นตำแหน่ง Silver Star คือมียอดธุรกิจรวมทั้งทีมเนี่ยถึง 9,000 PV นะครับการคิดคำนวณ ยอดคิดเหมือน Bronze Star เมื่อกี้นะครับก็คือรวมตั้งแต่ตัวเราซื้อบวกยอดองค์กรเราซื้อทั้งหมดนะครับขอให้ถึงยอดซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับยอดซื้อใน1บิลกี่ PV ก็ได้กี่บาทก็ได้นะครับรวมกันแล้วในเดือนนั้นๆน่ะขอให้มียอดถึง 9,000 PV นะครับ 9,000 PV เนี่ยเราจะมีรายได้จากยอดนะครับจากยอดกลุ่มเราเนี่ย 15% นะครับเป็นเงินปันผลคืนกลับมาให้เราในวันที่ 11 ตอนที่เมื่อกี้ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นจ่ายเงินปันผลให้ตรงนั้นนะครับแล้วก็ประกันคุ้มครองประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็ยังเป็น 120,000 บาทอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าสมัคร 2 คนคือสามีภรรยาทำรหัสเดียวกันก็ คุ้มครองคนละ 120,000 บาทนะครับไม่ได้แบ่งคนละครึ่งหรือ 60,000 บาทนะครับแต่เป็นคนละ นะครับถ้า 2 คนก็คือ 240,000 บาทนั่นเองนะครับ ฮะตรงนี้นะครับก็เป็น Silver Star นะครับ Silver Star ตัวย่อว่า SS นั่นเองนะครับบางคนสมัครปุ๊บซื้อ 9,000 PV ปั๊บก็เป็น Silver Star เลยก็มี นะครับแบบนี้นะครับนี่คือตำแหน่ง Silver Star ทีนี้ ที่ถามมาหลายๆท่านถามมานะครับว่าการขึ้นตำแหน่งของ downline จะดัน upline ด้วยไหมนะครับ ผมเรียนชี้แจงแบบนี้ครับก็คือ ให้เราดูที่ตรงนี้นะครับสมมุติว่า A เนี่ยสมัครใหม่เหมือนกันนะ A สมัครใหม่นะครับ B ก็สมัครใหม่คือทุกคนนี่สมัครใหม่หมดเลยนะครับเช่น แบบนี้ก็คือ A แนะนำ B B แนะนำ C แล้วก็ C แนะนำ D นะครับทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะครับทั้งสายงานเนี่ยเป็นคนสมัครใหม่หมดเลยแล้วก็ณเดือนนี้นะครับณเดือนนี้ D ซื้อคนเดียว 1,500 PV นะครับ D ซื้อคนเดียวส่วนคนอื่นๆไม่ได้ซื้อเลยนะครับมาดูการขึ้นตำแหน่งนะครับมาดูการขึ้นตำแหน่ง D มียอดซื้อ 1,500 PV ก็ทำให้ B เนี่ยทำให้ D Dog เนี่ยนะครับขึ้นตำแหน่ง Bronze Star นะครับการขึ้นตำแหน่ง Bronze Star ของ D เนี่ยจะดันให้ C ที่เป็น upline เนี่ยขึ้นตำแหน่ง Bronze Star ด้วย นะครับนี่คือการดัน upline ดันแค่ upline ติดตัวชั้นเดียวนะครับดัน upline ติดตัวส่วน B นะครับไม่มียอดจากสายอื่นๆเลยมีสายดิ่งสายเดียวแบบนี้แล้วก็ไม่มียอดซื้อส่วนตัวเลยนะครับ B ก็ยังเป็นสมาชิกใหม่อยู่นะครับยังเป็น star อยู่เห็นไหมฮะยังเป็น star อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะยังไม่เป็น Bronze Star นะครับและ A ที่ว่าเป็น upline ก็ยังเป็น star อยู่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นการดันสายงานตรงนี้นะครับการดัน upline เนี่ยจะดันเฉพาะ upline ติดตัวตำแหน่งเดียวเท่านั้น นะครับเพราะนั้นถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ A มาก่อนก็จริงนะครับแต่ถ้า A ไม่ทำอื่นๆเลยไม่มียอดซื้อเลยไม่ทำอะไรเพิ่มเลยแนะนำ B เราคิดว่ารอให้ B ซื้อนะครับหรือรอให้ B สร้างองค์กรแล้วตัวเองนอนกินนั่งกินอยู่แบบนี้นะครับการคิดแบบนี้เนี่ยเป็นการคิดผิดมหันต์เลยนะครับเราจะเห็นว่ายอดธุรกิจหรือแผนของกิฟฟารีนแบบนี้นะครับไม่ใช่เสือนอนกินแน่นอนนะครับไม่ใช่การแนะนำให้คนมาแล้วให้คนทำทำทำให้ B ทำทำหรือให้ C ทำทำแล้ว A รอรับผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับ A ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย A ก็ไม่มีสิทธิ์รับรายได้เหมือนกันนะครับตามแผนการตลาดแบบนี้ นะครับทำนองเดียวกันในการขึ้นตำแหน่ง Silver Star ก็ทำนองเดียวกันนะครับการขึ้นตำแหน่งของ downline จะดัน upline ติดตัวขึ้นไปด้วย1ตำแหน่งนะครับก็คืออย่างเช่นแบบนี้นะครับ D สมัครนะครับ A B C D สมัครพร้อมกันเลยนะครับหรือเป็น star เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่า D ซื้อคนเดียวเลย 9,000 PV นะครับการขึ้นตำแหน่ง Silver Star ของ D เนี่ยก็จะดันให้ C ขึ้นตำแหน่งด้วยนะครับแต่ไม่ได้ดัน B กับไม่ได้ดัน A นะครับ B กับ A ก็ยังเป็น star อยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะครับจะดันแค่ upline ติดตัวเท่านั้น ดันตำแหน่งก็จริงนะครับแต่รายได้จะอยู่ที่ D อย่างเดียวนะครับ C จะไม่มีรายได้ แบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวลึกๆเข้าไปเนี่ยเรามันค่อยๆมาคำนวณดูรายได้ดูก็ได้นะครับพอเราค่อยๆมองย้อนกลับมาดูนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าณตรงนี้เนี่ยให้ดูก่อนว่าการดันสายงานการดันการขึ้นตำแหน่งนะครับ ในกิฟฟารีนจะมี 2ตำแหน่งเท่านั้นที่ดันการนั่นคือ Bronze Star กับ Silver Star นะครับตำแหน่งที่สูงกว่านี้ก็คือ Gold Star ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ดันกันละนะครับจะขึ้นใครขึ้นมันละ นะครับโอเคนะครับนี่คือตำแหน่ง 2ตำแหน่งแรกก็คือ Bronze Star กับ Silver Star นะครับ รู้จักอีกตำแหน่งหนึ่งครับคือ ตำแหน่ง Gold Star นะครับคุณสมบัติของคนที่จะขึ้นตำแหน่ง Gold Star ก็คือมียอดธุรกิจทั้งทีมนะครับถึงทีมตรงนี้ถึง 45,000 PV นะครับ 45,000 PV นะครับรวมจาก A ลงมาตั้งแต่ A ซื้อด้วยนะครับ A ซื้อด้วยบวกยอดทีมตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ ยังไม่ขึ้น Gold Star ตรงนี้นะครับรวมๆกันแล้วได้ถึง A 45,000 PV เนี่ยก็จะทำให้ A เนี่ยขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะครับเมื่อเราขึ้น Gold Star แล้วเนี่ย นะครับสิทธิก็คือเราจะได้ค่าเงินปันผลจากยอดทีมตรงนี้นะครับจากเดิมที่ Bronze Star เราได้ 10% ใช่ไหมครับ Silver Star เราได้ 15% นะครับเมื่อเราเป็น Gold Star แล้วเนี่ย รายได้ของเราเนี่ยจะก้าวกระโดดมาที่ 25% นะครับ 25% จากยอดกลุ่มของเรานะครับแล้วก็ประกันเนี่ยจะคุ้มครองเพิ่มขึ้นอีก 120,000 บาทอีก 100,000 บาทนะครับจากเดิมเรารับ 120,000 บาทใช่ไหมครับเมื่อเราเป็น Gold Star แล้วเนี่ยตัวประกันตรงนี้นะครับจะคุ้มครองเพิ่มขึ้นเป็น 220,000 บาทนะครับรวมทั้งผู้สมัครหลักและก็ผู้สมัครร่วมด้วยนะครับมากกว่านั้นครับเมื่อเราเป็น Gold Star เนี่ยเราจะได้รับสิทธิรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คือเป็น โบนัสพิเศษรายเดือนนะครับตั้งแต่ 1,050 บาทจนถึง 8,000 บาทนะครับก็แล้วแต่ว่ายอดธุรกิจรายเดือนของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ พูดถึงในรายละเอียดต่อไปสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้รับสิทธิในการสะสมคะแนนรับเงินโบนัสก้อนใหญ่นะครับ 60,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการ ทำยอดธุรกิจนะครับเพื่อเข้าร่วม ในการทำไปแข่งไปเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นแฟนตาติกหรือเป็น รางวัลการท่องเที่ยวต่างประเทศกับบริษัทกิฟฟารีนฟรีๆนะครับนี้เราจะได้รับสิทธิ์ตรงนั้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ3อันที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ นะโอเคนะครับนี่คือ Gold Star นะครับการขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะครับตัวอย่างเช่นครับ A B C D นะครับ A แนะนำ B B แนะนำ C แล้วก็ C แนะนำ D แบบนี้นะครับ ถ้า D มียอดถึง 45,000 PV นะครับภายใต้สายงาน D ทั้งหมดตรงนี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยมาถึงที่ D เนี่ย 45,000 PV ก็จะส่งผลให้ D เนี่ยขึ้นตำแหน่ง Gold Star ใช่ไหมครับ D ขึ้นตำแหน่ง Gold Star การขึ้นตำแหน่ง Gold Star ของ D เนี่ยจะไม่ดัน upline นะครับ upline ตำแหน่งไหนก็จะอยู่ตำแหน่งนั้นนะครับไม่ได้เป็น Gold Star ตามด้วย นะครับแบบนี้นะฮะเห็นไหมว่า ในขณะที่ A กับ B ยังเป็น star อยู่ C อาจจะเป็นแค่ Bronze Star หรือ Silver Star ก็ช่างนะครับแต่ D เป็น Gold Star แล้ว นะฮะในคนนี้คือ downline แซง upline นะครับเพราะ D ทำงานเพราะนั้นการ เงินต่างๆตำแหน่งต่างๆก็จะอยู่ที่ D นะครับเราจะเห็นว่าธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยนะครับแผนการตลาดเนี่ยก็จะบอกว่าใครทำคนนั้นก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าแนะนำมาแล้วอยู่เฉยๆแล้วจะมีรายได้นะครับ นะฮะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับส่วน A จะมีถ้า A ทำงานนะครับ A ก็จะไปสปอนเซอร์ใช่ไหมครับไปแนะนำสายงานอื่นๆตรงนี้นะครับอาจจะเป็นสายอื่นๆตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นอีก 2 3 สาย 4 สายก็แล้วแต่ถ้า A ทำงานนะครับ A ก็จะมีรายได้พร้อมๆกับ A ก็มีเป็น Gold Star เหมือนกันแล้ว A ก็มีสายงานที่เป็น Gold Star ในหนึ่งสายของเขาเหมือนกันทำให้ A เติบโตเหมือนกันมีรายได้เพิ่มขึ้นเหมือนกัน นะครับเห็นไหมฮะในทำนองเดียวกันถ้า B ทำงานนะครับถ้า B ทำธุรกิจนะครับ B ก็จะมีสายงานอื่นๆตรงนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับการขึ้นตำแหน่งของ D ก็จะส่งผลดีกับ B กับ C ด้วยเหมือนกันนะครับ นะฮะถ้าทุกคนทำงานตรงนี้ก็จะเติบโตทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมัครมาแล้วนั่งนอนรอให้ downline ทำงานอย่างเดียวนะครับคือตัวเองคิดว่าสมัครมาแล้วไม่ทำอะไรแนะนำคนมาแล้วรอให้เขาทำแล้วตัวเองได้นะครับไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับผมยืนยันได้ในกิฟฟารีนไม่มีแบบนั้นแน่นอนนะครับด้วยแผนการตลาดเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือการขึ้นตำแหน่งของ Gold Star นะครับตรงนี้เป็นขึ้น Gold Star นะฮะไม่ใช่บรอนซ์กับ Sil นะครับเป็น Gold Star นะครับ ทีนี้เมื่อเราเป็น Gold Star แล้วนะครับก็จะมี คำอยู่ 2-3 คำนะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับมันทำความรู้จักกันนะครับอย่างเช่นว่าเดิมเนี่ยเราคือ A นะครับแล้วเราก็มีสายงานแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราเป็น Gold Star ละนะครับถ้าเราตัวเราตรงนี้ตัว A เนี่ยนะเป็น Gold Star นะครับยอดธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ตัวเราบวก downline องค์กรเราทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ยังไม่มีใครเป็น Gold Star เหมือนเรานะครับรวมกันทั้งหมดตรงนี้ ยอดรวมตรงนี้นะครับรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ยเราเรียกยอดตรงนี้ว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star นั่นเองนะครับถ้าเราอ่านในหนังสือ แผนการตลาดของกิฟฟารีนนะครับ ในหนังสือแผนการตลาดแบบนี้นะครับที่เขาจะเขียนว่าเป็นยอดธุรกิจนะครับเป็นยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star นะครับในหนังสือแผนการตลาดของผมมันจะเป็นเล่มเก่านะครับสีนี้นะครับ ก็จะมีคำว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star นะครับเมื่อเราอ่านหนังสือแผนการตลาดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเจอคำว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ก็ให้หมายถึงว่าเป็นยอดธุรกิจที่จากที่ตัวเราซื้อบวกองค์กร downline ของเราทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ยังไม่เป็น Gold Star ซื้อรวมกัน นะครับรวมกันได้เท่าไหร่ยอดตรงนั้นก็เป็นยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ของเรานะครับหรือเราจะได้ยินว่าเรียกกันสั้นๆว่าทีมกลางโกนั่นเองนะครับเป็นทีมกลาง Gold Star นะครับแล้วก็ ถ้ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ตรงนี้นะครับรวมกันแล้วถึง 45,000 PV นะครับทุกๆ 45,000 PV ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเรียกว่า1โกลมของเรา นะครับ1โกลมนะครับอย่างเช่นว่าถ้ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ตรงนี้ถึง 45,000 PV ณเดือนนี้นะครับ 45,000 PV ณเดือนนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น1โกลมละนะครับโกลมตรงนี้บริษัทจะเก็บไว้ให้เราเองนะครับจะเก็บ คืออย่างเช่นว่าเดือนนี้เราเป็นโกเดือนหน้าเรามียอดอีก 45,000 PV นะครับบริษัทก็จะเก็บว่าเรามี1โกลมแล้วนะครับก็จะเก็บไว้ให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในเดือนต่อไปเรามีมาอีก 90,000 PV สมมุติว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 90,000 PV เราก็จะได้อีก2โกลมรวมกับอันเดิม1โกลมก็เป็น3โกลมนะครับซึ่งโกลมตรงนี้หรือ Gold Star ลมตรงนี้นะครับจะเก็บรวบรวมเอาไว้ใช้ในการขึ้นตำแหน่งของเรานะครับการเก็บตรงนี้บริษัทจะเป็นคนเก็บให้เองนะครับในสลิปรายได้จะมีแจ้งให้เราว่าเรามี Gold Star กี่ Gold Star แล้วตรงนี้นะครับก็จะเก็บไว้ให้เรานะครับ โอเคนะครับไม่งงนะครับคือยอดที่เกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่ายอดกลุ่มทีมกลางถ้ายอดกลุ่มทีมกลางถึง 45,000 PV เราเรียกยอด 45,000 PV นั้นว่า1 Gold Star ลมนะครับถ้ายอดกลุ่มทีมกลางถึง 90,000 PV ก็จะเป็น2โกลมณเดือนนั้นๆนะครับอันนี้คือเราเรียกว่าเป็นโกลมทีนี้เมื่อเราทำธุรกิจไปนะครับทำธุรกิจไป ถ้าเรามีสายงานใดสายงานหนึ่งนะครับเขามียอดธุรกิจของเขาสมมุติว่าสาย E นะครับ E ก็มีองค์กรเติบโตของเขาเองแล้วรวมๆแล้วสาย E สายเดียวนะครับสาย E สายเดียวเนี่ยมียอดถึง 45,000 PV นะครับก็ส่งผลให้ E ขึ้น Gold Star เหมือนกัน นะครับการขึ้น Gold Star ของ E ตรงนี้นะครับมี E เนี่ยขึ้น Gold Star จริงๆเราเรียกสายงาน E เนี่ยว่าเป็น1สายงาน Gold Star จริงของเรานะครับ1สายงาน Gold Star จริงส่วน Gold Star ที่เกิดขึ้นหลังจาก E ตรงนี้นะครับจะมีกี่คนก็แล้วแต่ในสายงานนี้นะครับเราไม่นับจำนวนโกตรงนี้นะครับเรานับเป็นสายๆนะครับนี่คือ1สายงาน Gold Star จริง นะครับโอเคนะครับเพราะนั้นคำสามคำตรงนี้ครับก็คือคำว่ายอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star คืออะไรนะครับถ้ายังไม่เข้าใจก็อาจจะย้อนกลับดูคลิปนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ คำว่า Gold Star ลมคืออะไรหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าเป็นโกลมนะครับแล้วก็ Gold Star จริงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าเป็นโกจริง นะครับซึ่งหลังจากนี้ไปผมจะใช้คำว่า ทีมกลางโกนะครับโกลมแล้วก็โกจริงนะครับในการพูดแผนการตลาดต่อไปนะครับ มาดู การรับโบนัสพิเศษรายเดือนนะครับเมื่อกี้ ตอนที่เราขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะครับตอนที่เราขึ้นตำแหน่ง Gold Star เนี่ยผมได้เรียน เมื่อกี้ว่าการขึ้นตำแหน่ง Gold Star ของเรานะครับ